ไม่ลับเป็นสาระของทางช่วยลูกด้วยเลยนะถ้าคุณไม่รู้
ครับ คือ
รู้หรือเปล่าว่าหลวงพ่อโตอ่ะเวลาเขาบนอ่ะเขามาบนบานกันด้วยนะ วัดเดียวมีสมเด็จพระจารย์โตสามปาง สมเด็จพระจารย์โตสามปางครับ
เรียกได้ว่าขอพรจากข้างในออกมาเสร็จข้างนอกเจอเกจิอาจารย์ต่างๆแล้วยังมารวยรวยรวย
เกี่ยวกับนะการท่องเที่ยว การเดินทางแอร์สจวตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับชาวต่างชาติ คุณต้องมากราบพระพรหมองค์นี้
สวัสดีครับสวัสดีครับยินัดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
On Tour
On Tour
แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง
วันนี้เราเปิดรายการแบบยิ่งใหญ่มากๆ
ครับ
มากับเสียงธรรมะของหลวงพ่อ แปลกมากๆนะ เราชอบมาจัดเราเรียกว่าชอบมาถ่ายรายการตรงกับวันพระพอดี
เออใช่
วันนี้วันพระนะวันนี้วันพระนะ
จริง
แล้วก็ด้านหลังของเราครับ นี่คือวัดอินทารามครับ อยู่แถวพระรามแปด หรือคนแถวบ้านชนชาวบ้านแถวนี้นะครับ เขาจะรู้จักกันว่าวัดหลวงพ่อโต
ใช่ ซึ่งบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มในการที่บูรณะอะไรต่างๆ
อ่า
และมีกิจกรรม
ครับ
เรียกว่าเป็นกิจกรรมได้ไหมเป็นเป็นประวัติศาสตร์ละกันที่มีหลวงพ่อโตมาเกี่ยวข้องแบบสำคัญมากๆและทุกคนรู้จักบทสวดบทสวดนี้แน่นอน ซึ่งบทสวดนี้คือ
บทพระคาถาชินบัญชรครับ
ท่านมาเขาเรียกว่าอะไรมามา revise ที่นี่
คือมาแปลใช่ใช่แล้วก็แบบคือจริงๆแล้วคาถาชินบัญชรเนี่ยมีหลายมีหลายภาษามาก
ครับ
ซึ่งวันนี้แหละเราจะพาทุกคุณผู้ชมไปดูนะ มีทั้งเขมร มีทั้งพม่า มีทั้งภาษาอังกฤษด้วย
เฮ้ย
เออแล้วก็วัดเนี้ยเขาเรียกว่าวัดสองหลวงพ่อโต วัดสองโต คือสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีที่เรากำลังจะพาทุกคนไปกราบไหว้
ฮะ ครับ
และด้านหลังของเราครับ นี่คือหลวงพ่อโตคือยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โตมาก
จะต้องบอกว่าไฮไลท์เยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปครับ
ๆครับ
วัดอินทรวิหารตั้งอยู่ที่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร สำหรับการเดินทางง่ายสุด คือการนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินมาลงที่สถานีสนามชัย และรอรถเมล์รอบเมืองสาย ห้าสิบสาม นั่งไปลงแบงค์ชาติก็ได้ วัดอยู่ตรงข้ามเลย หรือหากทำเวลาก็สามารถนั่งวินหรือรถโดยสารอื่นๆไปลงที่วัดได้เลย ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที แต่สำหรับคนที่มีรถส่วนตัวให้ค้นหาผ่าน Google Map ได้เลยว่า วัดอินทรวิหารไม่ใช่วัดอินทารามวรวิหารนะครับ วัดอินทรวิหารเป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่ก่อนสมัยรัตนโกสินทร์ เดิมเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอก ต่อมาชาวลาวที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับวัดนามว่าเจ้าอิน ผู้เป็นน้าชายของเจ้าน้อยเขียวค่อม ได้ทำการบูรณะวัดแห่งนี้ครั้งใหญ่ ชาวบ้านจึงเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดอิน เพื่อให้เกียรติแก่ผู้บูรณะวัดนี้ ต่อมารัชกาลที่หก พระราชทานนามว่าวัดอินทรวิหาร ด้วยอาจเกิดสับสนกับวัดอินทารามที่บางยี่เรือได้ และนี่ข้างหลังคือไฮไลท์ของเราในวันนี้ที่บอกว่าหลวงพ่อโตคือโตจริงๆ
จริงใช่เพราะว่ามีความสูงเนี่ยน่าจะสักประมาณตึกหกชั้นถึงเจ็ดชั้นได้
ผมว่าน่าจะสักสามสิบเมตรอะ
จะบอกว่าคุณผู้ชมนะใครที่เกิดจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเจาะจงเลยว่าใครที่เกิดวันพุธกลางวัน
พุธกลางวัน
วันพุธกลางวันคือพระปางอุ้มบาทที่เราเห็นนะครับให้คุณมากราบสักการะแล้วอีกหนึ่งอันซีนนะอันนี้อจจ
ครับ
ให้เป็นเคล็ดไม่ลับเป็นสาระของทางช่วยลูกด้วยเลยนะถ้าคุณไม่รู้
ครับ คือ
รู้หรือเปล่าว่าหลวงพ่อโตอ่ะเวลาเขาบนอ่ะเขามาบนบานกันด้วยนะ
ฮะ
จริง
บนด้วย
แล้วเขาบนด้วยอะไรให้ทายอ่ะพี่แจ๊คให้ทายเอาแบบคิดคิดดูว่าแล้วบนเรื่องนี้สำเร็จสำเร็จใช้คำว่าสำเร็จเกือบทุกคนเก้าสิบประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าเอาอะไรมาบนหรือบนเรื่องอะไร
เอาอะไรเออใช่เอาอะไรมาบนเอาอะไรมาแก้บนเออพูดงี้
ไข่ต้ม
ผิด
เฮ้ยทุกที่เขาบนด้วยไข่ต้มไม่ใช่เหรอ
ที่นี่ไม่ใช่
คือ
ที่นี่บนปลาทูร้อยตัวครับ เวลาบนให้เอาหันหัวปลาทูเข้าหน้าหลวงพ่อโตแล้วสำเร็จ
หมายถึงว่าเอาปลาทูมาถวายก่อนแล้วบนหรือว่าได้แล้วแล้วค่อยเอามาให้
เคสของพี่อู๋เนี่ยได้แล้วค่อยมาให้คือมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์บอกมาอีกทีหนึ่งว่าไปบนหลวงพ่อโตบนแบบนี้ให้ทำแบบนี้เราก็เลยอ้าวลองลองเสร็จปุ๊บก็ไปอธิษฐานเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าอ้าวทำไมต้องเอามาบนพระทำไมต้องเอาปลาทูร้อยตัวคือจริงๆงี้ครับ
อ่า
รูปเนี่ยคือพระพุทธรูปปางอุ้มบาท
ครับ
แต่ด้วยความที่อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปเบื้องต้นว่าในแต่ละสถานที่เนี่ยบางทีมีว่าเขาบนไข่ต้มเขาบนหมากพลูเขาบนดอกไม้จริงๆแล้วพระพุทธองค์ก็ไม่ได้โปรดหรือไม่ได้อยากจะได้สิ่งนั้นแต่เทวดาที่มีฤทธิ์
อ่า อ๋อ
ทำให้หลวงพ่อองค์นั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์และดลบันดาลความสำเร็จให้กับพุทธมามกะหรือพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาพึ่งใบบุญเนี่ยได้สำเร็จใครมาที่นี่ต้องบนอธิษฐานนะปะทู
ร้อยตัว
ถูกต้อง
หันหน้าเข้าหาพระองค์ด้วย
ใช่นะเดี๋ยวเราไปไหว้กันและที่สำคัญโอ้โหคือที่เนี่ยมีที่สำคัญเยอะมาก
ครับ
คือลูกหลานฝั่งธนจะรู้จักกันที่นี่นะเป็นพระพุทธรูปกลางเมืององค์เดียวที่เราสามารถขึ้นไป
คืออะไรอ่ะ
แปะหัวใจท่านได้
เฮ้ยงั้นรีบไปเลยครับไป
เนี่ย เนี่ยอยู่บนนู้นอ่ะเราเดี๋ยวเดี๋ยวจอจอจะพาขึ้นไปครับป่ะ
ไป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 ตื่นเต้นไปครับอย่างที่เรากล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะครับว่าวัดเนี้ยเกี่ยวข้องกันกับหลวงปู่โต
อือหือ ครับ
มากๆแต่ว่าจริงๆแล้วหลวงปู่โตเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่
ใช่ครับคือหลวงปู่โตเนี่ยนะทุกคนจะคิดว่าหลวงปู่โตเนี่ยอยู่ที่วัดระฆัง
อ่า
จริงๆแล้วอจจจะบอกว่าหลวงปู่หลวงปู่โตมีบทบาทในการสร้างและดูแลวัดเนี่ยทั้งหมดสามแห่งด้วยกัน
ครับ
หนึ่งคือวัดระฆังใช่แต่ก่อนหน้านั้นนี่ครับวัดอิน
อ๋อคือที่นี่
ที่เรากำลังยืนอยู่ และอีกหนึ่งวัดที่หลวงพ่อโตเนี่ยไปสร้างพระเอาไว้ในกรุก็คือวัดใหม่อมตรสก็คือฝั่งตรงข้ามวัดอินเลย ใครมาวัดอินให้เดินไปฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะเมื่อสักประมาณถ้าอจจจะไม่ผิดนะประมาณสิบ สิบสองปี กรุแตกมาครั้งหนึ่งก็คือเจดีย์ที่เก็บพระเครื่องแตกเขาเลยรู้ว่าข้างในเจดีย์เป็นพระเครื่องที่หลวงปู่โตเก็บไว้หมดเลยโหตอนนั้นแบบ
ครับ นี่ insight เรื่องเรื่องเรื่องใหม่ความรู้ใหม่อีกแล้ว
พระ ตอนนั้นแบบดังมากดังมากคนแบบดังมากเลยแล้วก็มาลืมมาลืมประวัติเพราะว่าเหมือนกับเมื่อก่อนเนี้ยเป็นแค่ถนนคนเดินแล้วหลวงพ่อโตหลวงปู่โตท่านเคยอยู่ตรงนั้นก่อน
ครับ
ท่านมาถึงตั้งตรงนั้นก่อนแล้วท่านก็ถึงมาลงหลักตรงนี้
แล้วด้านหลังเนี่ยหลวงหลวงพ่อโตด้านหลังของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้า
ถูกต้องเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยจะจำสลับกันนะอย่างที่อจจบอกไปแล้วว่าใน อี พี นี้เรามากราบถึงสองโต
ครับ
โตแรกคือสมเด็จพุทธจารย์โตเราเรียกกันว่าหลวงปู่โต
โอเค หลวงปู่โต
อ่ากับสองด้านหลังแล้วคือหลวงพ่อโตคือมีลักษณะรูปร่างใหญ่โตเป็นพระพุทธรูป
ใหญ่โต ครับ
ปางอุ้มบาทในการสร้างเนี่ยสมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างไว้แค่ถึงประมาณช่วงครึ่งตัวเอง
ประมาณสะดือ
อ่าแล้วก็ท่านก็มรณภาพก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยท่านเจ้าคุณรุ่นหลังก็มาสร้างต่อเนาะ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าหลวงพ่อโตที่เนี่ยงานประจำปีเขามีกันทุกปี
อ๋อ
เออมีโอกาสให้คุณมากราบเพราะว่างานประจำปีไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะจัดวันแรกเขาจะมีการบวงสรวงใหญ่โตต้องบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินที่เคยร่วมสร้างหลวงพ่อโตมาก่อน
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฮไลท์ในวัดที่เนี่ยเยอะมากๆพี่แจ๊ค
ใช่
เยอะมากๆเลยหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวที่เรากำลังจะพาขึ้นไปเนี่ยคือกราบหัวใจพระศิวลี
ครับ
สองเนี่ยอจเชื่อว่าวัดเดียวมีสมเด็จพระจารย์โตสามปางสมเด็จพระจารย์โตสามปางนะ
อ่าฮะ
วัดเดียวมีสามปางหนึ่ง
ครับ
คือปางนั่งบริกรรมชินบัญชรเราเคยเห็นทั่วไป
อ่าท่านี้ ทั่วไป
สองคุณยังไม่เคยเห็นแน่นอนหลวงปู่โตเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ถือคบเพลิงเดิน
เฮ้ย
จริงไม่ได้ไปวิ่งยิมนาสติกที่ไหนถือคบเพลิงและสามครับเป็นปางที่มรณะนอนในโลงแก้ว
ไม่ใช่ สุดยอด
จริงจริง
ผมบอกเลยว่าตอนนี้แสงแห่งธรรมอาบ ผมฉ่ำมาก ฉ่ำคือตอนนี้หน้าผมไหม้แล้ว
อ่ะ
เพราะมันอัดหน้ามากไปเดี๋ยวไม่ได้ครับ
ก่อนที่เราขึ้นไปกราบข้างบนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกราบด้านล่างกันก่อนครับ
ครับ ครับ
และนี่คือทางขึ้นครับเพื่อเราจะขึ้นไปกราบหลวงพ่อโต
ครับผม อืม
หรือว่าพระพุทธรูปปางอุ้มบาทบันไดขึ้นทั้งหมดนะครับบันไดทั้งหมดนะ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้น
ถามจริง
ลองนับดิ ป้าคุณผู้ชมขึ้นไปเลยป่ะ
ฟังก็ท้อแล้วอ่ะ
นี่คุณผู้ชมอย่างที่บอกนะวัดเนี้ยจะเป็นในเรื่องของน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ไหมคุณมีหลวงสมเด็จพระจารย์โตยืนถือไม้ตะพดอยู่นะถ้าคุณเดินมาเหยียบบริเวณแผ่นนะเหมือนกับเป็นจุดปั๊มนะเหยียบปุ๊บน้ำมนต์นะจะพุ่งมาจากปลายไม้เท้าแล้วก็มาใส่หัวคุณเฮงเฮงเฮงเลยจะบอกให้
A few moments later.
ครับผม
เป็นอะไรที่มันเป็นที่เป็นความมงคลมากคุณผู้ชมคืออจจะบอกว่าอจใจเต้นมากมายืนตรงเนี้ยเหนื่อยไม่ใช่
ผมก็ไม่จะรอฟังว่าใจเต้นอะไร
คือจะบอกว่าแต่ก็มีความแบบ
ครับ
มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยพอเราขึ้นมายืนตรงนี้นะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพระใหญ่กลางเมืองแล้วในสมัยก่อนนะเป็นร้อยร้อยปีอ่ะเขาคิดวางแบบได้ยังไงว่าจะต้องให้คนอ่ะขึ้นมากราบที่นี่
จริง อืม สุดยอดมากนะ อืม
แล้วภาพจากตะกี้ที่คุณผู้ชมเห็นว่าเราอ่ะถ่ายทำมาอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมตอนนี้ทั้งอจจแล้วก็พี่แจ็คเนี่ยเราขึ้นมายืนบริเวณพระอุระหรือบริเวณหน้าอกของหลวงพ่อโตแล้วนะ
อ่า นี่เลยนี่คือตำแหน่งความสูงของ
เออ ใช่ครับนี่คือตำแหน่งก็คืออยู่บริเวณหัวใจก็คือเหมือนอยู่ด้านหลังอจจสมมุติให้ก็คือบริเวณนี้
ตัวหัวใจ อ่า นี่คือโอพระพุทธรูปหันไปด้านนี้
ตอนนี้ ครับผมใช่
ใช่ นี่เราอยู่ด้านหลังของท่าน
ใช่เขามีความเชื่อว่านี่คือหัวใจหลวงพ่อโตหรือหัวใจพระศรีอริยเมตไตรและไม่ใช่แค่การกราบหัวใจพระศรีอริยเมตไตรนะครับคุณผู้ชมจะได้กราบพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา
ศรีลังกา สุดยอดไปเลย
แหมศรีลังกาเขาเป็นเมืองพุทธ
ใช่
เนาะอ่ะนั้นเดี๋ยวเรามากราบอธิษฐานมาพร้อมกันนะแต่
หืม
ใครที่มากราบที่นี่นะอจไม่ใช่ให้แค่กราบเดียวอจให้สัมผัสแล้วอธิษฐาน สัมผัสและตั้งจิตอธิษฐานดีๆจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราดีมากเราเราแบบได้ซึมซับพลังงานดีๆมากให้ทำแบบอจและบจนะไหว้เสร็จแล้วให้ตั้งจิตดีๆสบายๆและอธิษฐานขอพลังเทวดาทั้งหลายก่อนที่จะขอพลังบุญกุศลทานบารมีทั้งหลายที่คุณได้ทำมาคุณน้อมถวายเทวดาทุกๆพระองค์แล้วหลังจากนั้นขอท่านกลับแล้วท่านก็จะให้คุณแบบสมปรารถนาและแบบเต็มๆ
ไปครับ
คุณผู้ชมตอนนี้นะครับตะกี้เราขาขึ้นใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นขาลงแล้วซึ่งเวลาเราขึ้นเนี่ยเราต้องขึ้นด้านขวาขององค์พระ
อือฮึ
แล้วก็เวลาลงลงด้านซ้ายซึ่งพอเราลงมาเราจะพาไปไฮไลท์ที่สองครับ
อือฮึ ครับ
นั่นก็คือบริเวณเรือนไทยที่บอกแล้วไงว่ามีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งที่ไม่เหมือนที่ไหนและมีที่นี่ที่เดียว
ของ สมเด็จพระพุทธจารย์โต
ใช่ปะเราไปดูกัน
ไปครับ อยู่ด้านนี้ครับ และนี่คือไฮไลท์ที่สองที่พี่อู๋บอกนะฮะ
ใช่ ใช่ครับหรือว่าเราเรียกกันว่าเรือนไทยเนาะ
ครับ
แต่ที่นี่ก็คือศาลาสังฆานุสรณ์ครับด้านในจะประดิษฐานสมเด็จพระพุทธจารย์โต
อืม
นะที่เป็นไฮไลท์แต่ว่าบริเวณรอบๆเนี่ยจะมีเกจิอาจารย์ต่างๆรอบๆเลยคุณผู้ชม
ครับ อ๋อ สงบมากๆ และอีกหนึ่งที่ผมขอไฮไลท์เลยนะ คือรอบๆนี้จะเป็นปกติตามรั้ววัดเนี่ยจะเป็นการเก็บอัฐิของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะแต่นี่คือเขามีการกั้นโซนแบบชัดเจน
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือใช้ต้นไม้บังสายตา คือสวยงามแล้วแบบดูดูดีมากๆ เดี๋ยวตามเข้ามาด้านในครับไปครับ
ได้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะว่าเราเข้ามาในเรือนหรือศาลาสังฆานุสรณ์แล้ว
ครับ
ด้านในเนี่ยจะประดิษฐานสมเด็จพระจารย์โตนะครับที่เขาจำลองว่าท่านเนี่ยมรณภาพในเรือนแก้วแล้วก็ปั้นขี้ผึ้งอีกรูปหนึ่งก็คือจะเป็นปางที่ท่านยืนแล้วก็สมัยโบราณเนี่ยเนื่องจากท่านชอบในการธุดงค์
ครับ อืม
ท่านก็จะถือคบเพลิงอันหนึ่งในการตรวจตาหรือเดินธุดงค์เนาะ
อืม
และด้านข้างของเราก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดร
ครับผม
ในตำนานนะเขามีตำนานเรื่องเล่า
ในตำนาน
เขาบอกว่าตำนานเรื่องเล่าเนี่ยหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนัยยะบางคนเขาบอกว่าท่านไม่ได้มีอยู่จริง
ฮะ
จริงนี่พี่แจ็ครู้ปะ
ไม่ทราบเลย
จริงเหรออ่ะเดี๋ยวจอตอนไลฟ์ฟังหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะ
ครับ
ท่านเป็นพระที่เหมือนกับท่านสำเร็จฌานและท่านก็รอเฝ้าพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ห้าพัน ปีท่านเป็นน้องชายของพระอุตระที่พระโสนะและพระอุตระนำพระพุทธศาสนาเข้ามาที่เมืองไทยพระปฐมเจดีย์ที่แรกท่านเป็นน้องชาย แล้วบางคนเนี่ยนั่งในนิมิตเนี่ยจะเห็นหลวงปู่เทพอุดรต่างกันบางคนเห็นเป็นหนวดเขายาวเป็นฤาษีแต่นุ่งห่มเป็นจีวรบางคน
เดี๋ยวนะ ผมขอทวนความเข้าใจนิดนึงแสดงว่าท่านเป็นท่านเป็นดวงจิตของในอดีตแบบนานมาแล้วแต่ว่าไม่มีตัวตนจริงๆในปัจจุบัน
นะครับ ถูกต้องเหมือนเหมือนท่านอยู่ในชั้นชั้นที่ท่านยังไม่เข้าอรหันต์ท่านเป็นสกิทาคาอนาคาแล้วท่านจะคือเลยโสดาบันขึ้นไปแล้วแต่ท่านยังคอยคุ้มครองคนที่ปฏิบัติอยู่
อ๋อ อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่กราบท่านเนี่ยแต่ละคนจะเห็นอัตลักษณ์ท่านไม่เหมือนกันหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านไม่มีตัวตนนะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันยาวๆในช่วงด้วยมูทอล์คครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปกราบกันดีกว่าครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับผม
ครับก็
ขอบารมีครูบาอาจารย์พระสัทธาปฏิหารครับหลวงพ่อโตสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีหลวงปู่เทพอุดรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายเปิดทางเปิดแสงสว่างชี้แนะแนวทางบารมีแห่งไพ่ศรัทธาปฏิหารขอครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางไพ่สามใบนะครับว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดถ้ามาที่นี่ต้องขอพรในเรื่องอะไรหรือควรมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหน
ขอครูบาอาจารย์เมตตาผ่านไพ่สามใบนะครับ
ไม่สมัยครับ ผมตื่นเต้นมากๆเลยที่นี่ในการเปิดไพ่ที่นี่เนี่ย
จริง
จะเป็นอย่างที่คิดไหม มาดูกัน อุ้ยมีแอบดูด้วยอ่ะ
อืม นะ
ได้ไพ่อะไรบ้างฮะ
ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่พระศุกร์ครับไพ่ใบที่สองได้ไพ่องคุลีมานครับและไพ่ใบที่สามได้ไพ่พระแม่ราธาคือก่อนจะเข้ารายการตะกี้เนี้ยพี่เราเราได้คุยกันว่า นี่เปิดเหมือนจะแบบ น่าจะมีมั้งแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้พระสักหนึ่งใบนะครับ
แต่อ่า ครับ
ความหมายของไพ่สามใบนี้นะครับหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยผิดพลาดในอดีตอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำผิดพลาดปฏิบัติต่อพ่อ
อืม
แม่ไม่ดีใช้พ่อแม่เลยนะเพราะว่าไพ่องคุลีมานเนี่ยคือไพ่ที่กำลังจะไปตัดนิ้วมือแม่อยู่แล้วแต่พระพุทธเจ้าเข้ามาช่วยไว้ทันนะครับ
เออ
ให้คุณนะฮะมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโตที่นี่นะจุดแรกนะครับสองคือมากราบที่ลานตรงนี้ มากราบลานตรงนี้ แล้วเหมือนกับข้อมูลที่ทางเรามีทางที่ทางวัดให้ข้อมูลมาจำได้ไหม เหมือนหูหนวกตาบอด
กับเนื้อกับตัว
กับเนื้อกับตัวแล้วก็
ขนลุกนี่เลย
ใช่ นี่คือนะครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตในปางที่ว่าจุดใต้เข้าวัง
อ่า
เพราะว่าเนี่ยเหมือนไพ่กับเนื้อกับตัวไพ่ของการที่เริ่มต้นใหม่ทำอะไรตั้งใจ
เป็นการให้แสงสว่างเตือนสติ
ใช่ครับแล้วความรู้สึกของอจจเลยนะความรู้สึกเลยนะ
ครับ
ผู้หญิงมากราบที่เนี่ยคุณจะได้อะไรที่แบบความโดดเด่นทั้งหน้าที่การงานและรวมถึงสิ่งอะไรที่คุณปรารถนาสำเร็จสมปรารถนามากๆ
อื ม บอกเลยว่าที่วัดอินทารามวรวิหารเนี่ยจัดรูทการเดินที่เป็นมงคลมากๆจากเมื่อกี้ที่เราเริ่มจากข้างบนคืออะไรฮะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
ใช่เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนอารมณ์ feel เราขึ้นไปไต่สวงสวรรค์จนถึงไปเข้าพบไปเข้าพบชั้นเจดีย์จุฬามณี
อืม ครับ
เนาะแล้วพอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาได้กราบเรียกว่าเป็นศาลาสังฆานุสรณ์รวมเกจิอาจารย์ต่างๆโดยรอบ
อืม ครับ
แล้วพอเราจะเดินออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เทวดาประทานทรัพย์ให้เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพระกสิคันโพธิสัตว์เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เป็นพระโพธิสัตว์นะเป็นพระโพธิสัตว์นะที่บันดาลแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็มาเจอเทพเทวดาก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เป็นเจ้าแห่งคลังสมบัติ
ครับ
แล้วก็มาพบกับพระ ก็คือพระเศรษฐีนวโกฏครับที่เหล่าเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยในสมัยพุทธกาล
อืม
เหล่าเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยคือไม่ได้ว่าไม่มีความทุกข์มีแต่เงินทองและสมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐานครับ
เรียกได้ว่าขอพรจากข้างในออกมาเสร็จข้างนอกเจอเกจิอาจารย์ต่างๆแล้วยังมารวยรวยรวย
จริง
ข้ามไปเราเจอสมเด็จพระจารย์โตพรมน้ำมนต์อีก
จริง โหอันนี้อันนี้เป๊ะปังมากอันนี้เป๊ะปังมากทั้งให้นิ้วนะไปแตะที่กระหม่อมและลงมารับน้ำมนต์เรียกว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์มีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาลีและจากสามร้อยแปดสิบเอ็ดวัด
สุดยอด ครับผม ไปฮะ
ไป
ไปครับ อันนี้คือไฮไลท์ของวัดอินทารามวรวิหารที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
จะบอกว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกแบบสบายใจมากแล้วก็สถานที่อย่างนี้นะครับสาเหตุที่เราต้องบอกคุณผู้ชมข้างหน้าก่อนเนี่ยเพราะว่าข้างในเนี่ยครับข้างในเนี่ยเขาจะให้สำหรับการนั่งสมาธิแล้วเหมาะมากๆคือคุณมาถึงแล้วคุณจะต้องสวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบ
ครับ ครับ ครับ
บริเวณหน้ารูปของหลวงพ่อโตครับ
เพราะสิ่งที่อยู่ด้านในคืออะไรครับ
ด้านในเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อโตปางนั่งบริกรรมคาถานะครับ ด้วยอักขระมนต์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยันตรีนิสิงเหยันเกาะเพชรยันนะชาลิติยันนะโมพุทธายะเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดยันทั้งหมดครับ
ครับ
และน้ำมนต์ที่เอามาเนี่ยไม่ใช่น้ำเพื่อเติมตลอดนะ
อืม
เป็นน้ำมนต์จากสาม ร้อยแปดสิบเอ็ด วัดที่อยู่รอบๆทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ครับเลขมงคลกับน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเราจะเข้าไปอธิษฐานด้านในกันครับ
ไปครับ อย่างที่พี่อู๋บอกนะครับว่าคาถาชินบัญชรที่วัดนี้เนี่ยมีกี่ภาษาฮะ
โอ้ลาวก็มี
ครับ
พม่าก็มีเขมรก็มีเป็นบาลีสันสกฤตก็มีภาษาไทยก็มีภาษาอังกฤษก็มีหก
ครับ หกภาษา
หกภาษานะบริเวณรอบๆนะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยที่เราเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยปางโปรดมารเนี่ย
สุดยอด ครับ
รู้ไหมครับว่าปางนี้เป็นปางอะไร
ไม่รู้นี่คือใหม่มากไม่เคยเห็นเลย
เคยสวดบทพาหุงไหม
พาหุงสหัสสพินิจ
พาหุงสหสมาพินิมการบทสวดบทพาหุงจะมีทั้งหมดแปดบทใช่ไหมที่พระเจ้าปราบมารอันนี้คือบทที่สอง
ครับ อ๋อ
มาราติเลคณะพิยูจิตสัพพะลาติงคือ
ครับ
มารที่ชื่ออาลวกยักษ์ตัวนี้
อืม
นี่แหละครับนี่คือบทสวดที่มาของบทพาหาหุงมหากา
อ๋อ
นี่ พญามารตัวนี้เลย
ผมบอกแล้วว่าการดูช่วยด้วยออนทัวร์มันจะทำให้เราเข้าใจบริบทของพุทธศาสนาบทสวดหรือสถานที่ต่างๆแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่านี่คือไฮไลท์ที่บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทยเรียกว่าหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้อยู่ด้านหลังของเราคืออะไรครับ
นี่คือองค์พระพรหมประทานพรครับ
ครับ
เป็นหล่อบล็อกเดียวเท่านั้นแล้วคุณนะอันนี้อจอแบบบอกส่วนตัวนะ
ครับ
คุณทำงานเกี่ยวกับนะการท่องเที่ยวการเดินทางแอร์สจวตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับชาวต่างชาติคุณต้องมากราบพระพรหมองค์นี้
ครับ
เพราะว่าในปางที่สร้างเนี่ยเหยียบบนลูกโลกนั่นหมายถึงพื้นทุกทวีปเนี่ยจะอยู่ภายใต้อาณัติของคุณ
ครับ
และพระพรหมองค์นี้แปลกอย่างหนึ่งเป็นพระพรหมที่ไม่ได้มีแค่สี่หน้า
เดี๋ยวนะมีกี่หน้าจะนะ
เห็นไหมข้างบนหนึ่ง
ใช่หนึ่งสองสามสี่และห้า
พระพรหมห้าหน้าที่นี่นะพระพรหมสี่หน้าเนี่ยโดยปกติจะหมายถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ ครับ
แต่พระพรหมที่นี่หมายถึงหน้าแรกคือชั้นโสดาบัน
ครับ
หน้าที่สองสกิทาคาพระพักตร์ที่สามอนาคาพระพักตร์ที่สี่ก็คืออรหันต์และพระพักตร์ที่ห้าก็คือโพธิสัตว์
ครบเลยอ๋อแล้วในแต่ละมือของท่านเนี่ยมีมีเหมือนเป็นกาน้ำมีเป็นเครื่องดนตรีมีน้ำเต้าอันนี้แต่ละอันเนี่ยมีความหมายยังไงฮะ
ใช่ครับ โอ้โหคืออาวุธต่างๆเนี่ยพระพรหมเนี่ยอย่างที่บอกว่าท่านเป็นผู้สร้างอาวุธที่เคียงคู่กับท่านเลยก็คือหนึ่งประคำสองคันโท
ครับ
สามก็คือเป็นกระจกและสี่ก็คือประทานพรเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหมดแต่คนที่สร้างเนี่ยเขาเพิ่มลักษณะนัยยะเข้าไปอีกเพิ่มในเรื่องของ
อืม
ดุลยางคศิลป์ศิลปะการแสดงต่างๆรวมถึงวิชาชีพการทำมาหากินเห็นไหมคัมภีร์ตำราสังดอกไม้
และสิ่งที่อยู่รอบๆเนี่ยมี detail อีกเยอะแยะมากมายคือสี่องค์ที่อยู่รอบๆองค์พระพรหมเนี่ยคืออะไรฮะ
คืออย่างที่บอกว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างพระพรหมเป็นหนึ่งในมหาเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่พระองค์ในการปกปักรักษาเหนือใต้ออกตกนั่นก็คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ครับแต่ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์นี้เนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่องค์เดียว
ครับ อืม
ท่านมีบริวารมาขนาบข้าง
ครับ
อย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
ท่านมีเรียกว่าเป็นพญาสิงห์
อืม
คือเป็นสิงห์กับคชสิงห์มาเคียงคู่เนาะอย่างย้อนไปทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นท้าวทัตตรสทัตตรสนี่คือกินรีกินรอนนะวิรุฬหกก็จะมีหงเงินหงทองเพราะวิรุฬหกเกี่ยวกับนก
ครับ อ่า ครับ เกิดนกอ่า
อ่าแล้วก็ท้าววิรูปักษ์ก็จะมีช้างทำไมช้างเขาถึงไม่เหมือนกันพี่แจ๊ค
ไม่รู้เลยเพราะว่าจริงๆช้างเนี่ยถ้าไปสังเกตในในเชิงของหางเนี่ยจะมีเป็นลักษณะของปลากลายเป็นอันนึงเหมือนเป็นหงส์อ่า
อ่า อ่า เป็นคชมัจฉา
ครับ
คือสัตว์ทั้งหมดที่อยู่รอบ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 เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยอยู่บนสวนสวรรค์อยู่ในป่า
หิมพานต์
ถูกต้องเหมือนกับว่าเราเดินเข้ามาเนี่ยนะคุณผู้ชมเราเดินเข้ามาเนี่ยพอย่างก้าวเข้าเขตเนี่ยเหมือนเราได้อยู่ในสวนสวรรค์เข้าเฝ้าพระพรหม
สุดยอดไปขอพรกันดีกว่าครับไปครับ
ไปครับ
และนี่คือวัดอินทรวิหารครับ
โอ้จะบอกว่าสิ่งดีๆนะครับมากมายเหลือเกินเยอะแยะมากๆนะ
อืม
ใครที่คิดว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธิจิตใจเลื่อนลอยหาที่พึ่งทางใจไม่ได้คุณมาที่วัดนี้ครับคุณได้กราบทั้งพระพุทธรูป
ครับ
พระเกจิสมณสงฆ์ที่ทรง
ครับ
เขาเรียกว่าทรงฌานบารมีแล้วก็เทพเทวดาต่างๆที่อยู่ในวัดมีจุดที่แบบพักผ่อนหย่อนใจและร่มรื่นมากๆอยากให้คุณมาที่นี่ครับเพราะว่าใกล้อยู่ตรงบริเวณสะพานพระรามแปดแค่นั้นเอง
ผม ผมบอกเลยว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาก็ว่าได้ไม่ว่าคุณจะเป็นพุทธศาสนาหรือเปล่าหรือว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติหรือคนที่คุณอยากจะโชว์ความเป็นวัฒนธรรมพุทธศาสนาเมืองไทยนี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำให้ทุกคนมาตามรอยช่วยด้วยออนทัวร์สำหรับใน
ครับ ครับ
อี พี หน้าๆเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยและอจจติดตามช่องทางไหนบ้างครับ
ในช่องทางของเทวดาพาเที่ยวกับการเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ
ครับผมและแจ็ค blackjack และแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอหรือทุกช่องทางของช่วยลูกด้วยนะครับตอนนี้เรามีรายการใหม่แล้วช่วยลูกด้วยมูทอล์กอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปชอบเนื้อหาและสถานที่ที่ช่วยด้วยออนทัวร์พาไปอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง
เพจ Facebook นะครับช่วยลูกด้วยนะครับและการไลฟ์เปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ทุกวันจันทร์เวลาสามทุ่มตรงครับ
และคลิปใหม่ของช่วยด้วยออนทัวร์ทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับติดตามเลยครับ